สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou อีกเหมือนเดิมวันนี้ผมมาอยู่กับรายการอย่าหาทำนั่นเองนะผมนั่นก็คือผมเนี่ยเอา ID จากเพจ ซียู ขายดีเนี่ยตัวเนี้ยเพจ ซียู ขายดีคือผมเอามาจากเพจนี้เพื่อเอามาแจกคนดูนั่นเองนะผมที่สำคัญไม่พอเพราะฉะนั้นผมเติมเข้าไปอีก 1,500 บาทหรือประมาณ 1,800 บาทนี่แหละนะผมแต่ว่าทุกคนครับผมดันเอาเพชรที่เหลือประมาณ500เพชรไปเปลี่ยนชื่อตัวนี้เฉยเลยแต่ถ้ากูมีบัตรอยู่แล้วแต่กูไปกดใช้เพชรเสียไป500เพชรฟรีๆนะผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าไก่ตัวนี้มันมีอะไรบ้างแต่ที่เราเห็นก็คือซีซั่น2เสื้อนักแข่งกางเกงปีกนกแดงรองเท้าแบบตีนเปิ่มนะครับผม นี่ skin ปืนก็พอมีนะไม่ได้แย่นะครับผมบอกเลยว่า skin ปืนอย่างนี้กอทรงกอสร้างเฮ้ย skin rare ซะด้วยอันนี้ก็พอมีนะผมนี่ skin ปืนก็คร่าวๆนะผมให้ดูประมาณนี้แล้วกันนี่ G36 จะมี skin เลยลูกซองนี่ที่เด็ดเลยซองควงม่วงก็มีนะครับโอ้ถูกใจเลยใครได้ฟรีๆยังไงก็คุ้มแต่ทอกอนไม่มี sniper ก็มีครบนะผมสำหรับ skin ปืนเนาะเอางี้วันนี้ผมจะไปสุ่มนี่เลยทุกคนหัวบาวันผมจะสุ่มหรือว่าจะได้หรือเปล่าแล้วก็หมัดไฟ skin ปืนด้วยถ้าได้นะผมใครที่ชอบคลิปแนวนี้สไตล์นี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะผมถ้ามีแบบว่ายอดวิวที่ตอบรับได้ดีแล้วก็กระแสที่ตอบรับได้ดีผมอาจจะทำคลิปแบบนี้บ่อยๆก็คือการแจก ID แบบนี้เอา ID ไก่มาแจกแต่ว่าบอกเลยว่าไก่แต่ละตัวเลยต้องเป็นไก่ที่ไม่ธรรมดาฮะแต่ตัวนี้คือไก่มีหมวก F นะผมใครที่ชอบก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมฝากเพจซื้อขายดีกันไปด้วยซียูขายดีเหมือนเดิมนะจ๊ะก็สามารถไปซื้อกันได้ใครที่ไม่อยากรอไม่อยากลุ้นนะผมไปวันนี้พูดเยอะละเดี๋ยวไปดูการปั้นตัวนี้ดีกว่าว่ามันจะได้อะไรบ้างไปดูการปั้นกันเอาละทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้หลังจากที่ผมถามน้องๆคนดูใน stream แล้วเนี่ยเขาบอกว่าอยากดูหมัดหัวเอ้ยหมัดไฟก่อนไม่ใช่ดิหัวประวันก่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสุ่มหัวประวันก่อนเลยตอนนี้ผมมี5โทเค็นเพราะว่าได้มาจากไหนก็ไม่รู้เอ้ยเรามี5โทเค็นแต่มันใช้ทั้งหมด95โทเค็นผมจะมาสุ่มใส่ ID ไก่ตัวนี้ดูนะผมสำหรับรายการอย่าหาทำของเรามาดูดิว่ามันจะได้หรือเปล่าสำหรับ 5,200 เพชรอ่ะ150 ครั้งแรกมาดูกันว่า 5,000 เราจะเหลือเท่าไหร่ หมุนไปเลย เอ้ยออกแต่กล่องไอ้โทเค็นไม่มาเลยโอ้โห เฮ้ยแป๊บหนึ่งมันก็เพิ่งเริ่ม150กันเนาะทุกคนมันน่าจะไม่เท่าไหร่หรอกผมว่าเพิ่ง150เองไปครับผมครั้งที่2ถ้าออกชุดสีทองเลยคือจบเลยนะคือจบเลยอ่ะ300เพชรมาโทเค็นเดียว What the fuck นี่มัน 5,000 มันจะพอไหมมันมีคนบอกผมมันหมดเกิน 5,000 ด้วยดิประเด็นอ่ะ อุ้ยมาแล้วนี่ไง3 6 6ก็7 8มา8ละมา8ละ14อู้แต่ว่าก็มาแบบน้อยเกินมาครั้งละแบบครั้งละ5ครั้งละ6ก็ได้นะครับผมจะได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเปลืองอ่ะครั้งละ3ครั้งละ4ก็ถือว่าพออยู่ขอแค่ให้มาอย่างน้อยคือ4กับ5 4กับ5อย่างน้อยโอ้3เกลือจัด ไหน ID ไก่ ID นี้มันจะเป็นของใครก็ไม่รู้นะทุกคนคือดีที่ผมจะมาแจกนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะแจกด้วยวิธีไหนคิดเอาไว้แล้วแต่ว่าเอาไว้ก่อนคลิปนี้ยังไม่แจกเดี๋ยวรอคลิปหน้าเดี๋ยวแจกแน่เดี๋ยวมีมาแจกเรื่อยๆถ้าแบบว่ามีใครชอบแบบนี้นะ เพราะมันมีคนสนับสนุน ID เข้ามาให้ผมแจกไงผมก็เลยเอา ID มาแจกต่อ โอ้โหไอ้เหี้ยเกลือจัดโอ้เพิ่งได้26อันน่ะมันเกลือไปป่ะหรือว่าผมจะไปสุ่มหมัดไฟก่อนดีหมัดไฟก็ยังไม่มีตัวเนี้ยผมไปดูพี่ต้นกล้าสุ่มทำไมพี่ต้นกล้าสุ่มได้ออกง่ายจังอ่ะเห็นพี่ต้นกล้าสุ่มแค่ 2-3 พันเพชรก็ได้แล้วอ่ะทำไมเราหมดไป นี่แล้วยังไม่ใกล้เคียงเลย ได้ไม่ได้ก็ตามสภาพนะครับอันนี้คือถ้าเหลือประมาณสัก 2,500 นี่คือผมจะไม่สุ่มต่อนะผมจะทิ้งนะกูจะไม่สุ่มต่อละกูจะไปสุ่มหมัด ไอ้เหี้ยเกิน เกลือเกิน มันเกลือไปป่ะ มันเกลือไปอ่ะผมว่าแล้วครับนี่ออกทีละ3เองอ่ะ โอ้ เกินแพงเกินอ่ะผมว่าเอาหมัดไฟดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ได้เลยไงผมว่าหมัดไฟ 2,000 ยังพอมีลุ้นนะครับ 2,000 ยังพอมีลุ้นหมัดไฟอ่ะ ไปเดี๋ยวไปสุ่มหมัดไฟดีกว่า พอละไอ้นั่นน่ะหัวบาวันนะแม่งมายังไงเดี๋ยวมาสุ่มนี่ดีต่อมีอันมาสุ่มวันนี้มันยังมีลุ้นมากกว่าอีก โอเค เดี๋ยวเรามาอุ้ยอันนี้ยังไม่มีส่งห้องแต่งตัวกันละกันที่เหลือเรามีแล้วก็ เลือกเร็วๆแล้วก็หมุนไปเลยเนาะไม่เก็บ skin โปร skin ปืนเฮ้ยไม่มาเฮ้ยมาว่าลูกที่3แล้วว่า ในลูกที่3มันรู้สึกว่ามันกระตุกกระตุกเวลากดรับของดูดิทุกคนดูดิคือ Free Fire ช่วงนี้ผมรู้สึกว่า lag มากเลยนะไม่รู้เป็นไรทำไมมัน lag จังเลยขอมาเร็วๆหน่อยดิขอมาแบบไม่เกินพันเอ้ยมาแล้วยังไม่มายังไม่มาหรือเราจะสุ่มแบบประหยัดประหยัดนะผมจะแบบหมุนแล้วก็แบบหมุนแล้วก็ย่อยหมุนแล้วก็ย่อยนะครับนี่ไม่ต้องลุ้น หมุนแล้วก็ย่อยหมุนแล้วก็ย่อยเดี๋ยวหมุนเรื่อยๆหนึ่งครั้งดีกว่าป่ะ โอ้ยทำไมมันค้างอ่ะ คือกดข้ามแล้วมันค้างดูดิค้างยับเลยอะไรอะเกมโอ้โห เอาใหม่เดี๋ยวเราเข้าไปนี้ใหม่แล้วผมกดออกมาก่อนเพื่อแบบแก้เคล็ด ถ้า <laughs> กดเข้ามากิจกรรมจะค้างเลย สภาพ เนี่ยกดข้ามปุ๊บคือค้างปั๊บนะครับอ่ะสุ่มไปอีก100กว่าหมัดไหมอุ้ยไม่หมัดนะผมไม่หมัดมาไหม ไม่มาเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เรามีแล้วนะทุกคนคือจริงๆไม่ต้องมาก็ได้เพราะคือกูมีแล้วอะ เฮ้ยหมัดมันได้ดีหมัดมาหน่อยดิขอหมัดได้ไหมขอหมัดได้ไหมมันคือกับดักคือ 5,600 เพชรนี่มันจะหมดเร็วขนาดนั้นเลยหรือถามจริงมันจะหมดเร็วขนาดนั้นเลยอีกแค่ครั้งเดียวนะผมทุกคนแล้วคือเหลือ 1,800 คือหัวบาวันยังไงก็ไม่พออ่ะยังไงก็ไม่พอนะครับผมว่า นี่เรามีเอ้ยลิงยังไม่มีเดี๋ยวเอา skin เก็บไว้ให้คนดูหน่อยละกันเผื่อแบบคนดูคนไหนได้ไปไงอ่ะส่งห้องแต่งตัวไว้ skin ลิงนะครับผมส่วนอันไหนมีแล้วก็คือไม่มีก็ไม่ช่างมันย่อยทิ้ง มาไหม อย่างไม่เฉียดนี่คือก็หมดเยอะนะเหมือนกันนะเนี่ย3ก้อนแรกมาเร็วผมก้อนที่4นี่คือล็อกนะผมดูตรง มาเถอะโอ้โห เฮ้ยมันไอดีไก่ของแท้ว่ะคือไอดีไก่ก็จะไม่ให้มีอะไรเลยหรอ คือเติมไป 1,500 นี่คือไม่ได้อะไรเลยหรอถามจริง โอ้ย อะไรอ่ะเขาดูเฮ้ยมันไม่มาจริงนะเนี่ย เฮ้ยมันเกลือไปไอดีหลักกูยังหมด 2,000 เองโอ้เกินเอาอีกอ่ะ กูว่าไม่ได้ว่ะกูว่าไม่ได้แน่เลยว่ะไอดีนี่แม่งเกลือจัดเลยอ่ะ สมกับเป็นไอดีไก่จริงๆนะครับผมอ่ะ คือจริงๆผมมองไว้ว่าเนี่ยหัวบาวันสักประมาณ2ประมาณ 3,000 นะหัวบาวัน 3,000 หมัดไฟสัก 2,000 เลยอ่ะหัววันสัก 2,000 กว่ามันไม่มาเลยมันไม่เฉียดเลยนะหัวบาวันมันแบบออกยากมากนะครับแบบเหมือนมันเกลือเหมือนมันล็อกอะล็อกเกินอะ ล็อกจัดเขาบอกอะไร3 item หมุนพิเศษฟรี1ครั้งอะหมุน10 ครั้ง มาไหมมาไหม ยังไม่มาอีกเหรออย่าบอกนะ5,000 เพชรไม่ได้อะไรเลยอะ ตอนแรกกะว่าเหลือตั้งประมาณ1,000 กว่าไปสุ่มบาวันต่อ โอ้โห ดู โอ้โหไม่เฉียดเลยครับ ไม่ใกล้เคียงคำว่าลูกแก้วเลยครับผมไม่โผล่ไม่เห็นด้วยนะครับ มาไหม เนี่ยมันมาอยู่แต่มันไม่ถึงอ่ะกูว่าไอดีนี่เกลือมากเลยอ่ะเกลือจัดเลยรหัสนี้ คือจะเอามาจัดกิจกรรมแจกในรหัสเนี้ยแต่คือแม่งเกลือขนาดเนี้ย ใครได้ไปก็คือต้องพิจารณาแหละว่ามึงจะเติมต่อหรือเปล่าอ่ะแต่กูบอกเลยว่าเกลือมากนี่กูเติมไป 1,500 นี่ไม่ได้เลยเลย อ่ะยังมีลุ้นอยู่10 ครั้งนะครับเราจะหมุนได้อีก9 ครั้งอ่ะ9 ครั้งไป ขอให้มันออกเถอะนะถ้ามันออกรอบนี้ก็คือจบ ออกรอบนี้คือจบออกไหม ไม่ออกออกไหม คนดูครับทุกคนมาดูครับว่า ID หมวก F ตัวเนี้ยมันจะได้หมัดไฟมาครอบครองหรือเปล่า skin ปืนก็จะไม่ค่อยจะมีนะประเด็นน่ะเฮ้ยมาแล้วว่ะมาเปล่ามาเปล่าครั้งสุดท้าย จังไม่มีให้ลุ้นเลยไอ้เหี้ยคือแบบไม่ให้คุณลุ้นเลยอ่ะอันนี้หมุนอีก6 ครั้งนะครับผม มันได้ว่ะไอ้นี้นี่มีหมัดไฟแล้วครับก็ดู ได้แล้วได้หมัดไฟแล้วเย้ฮู ได้หมัดไฟแล้วได้หมัดไฟแล้ว แล้วตังค์เหลืออยู่260เพชรอ่ะเอาไปทำอะไรได้ผมถามจริงโอ้โห อ่ะเดี๋ยวให้ดูของอีกรอบหนึ่งนะผมก็ของประมาณนี้ของก็พอมีนะผมก็ไม่ได้แบบไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยแต่มันคือพอมีอ่ะพอมีพอเล่นนะครับผม skin ปืนอะไรเงี้ยเนี่ยให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่อันนี้ก็เป็นพวกปืนนี่ SMG ก็พอมีปะปายมีบาง skin ก็มีแต่ว่าปืนหลักๆมีเกือบหมดเลยซองคงซองครัวอะไรก็มีส่วนหมัดมันไม่มีเลยนี่ผมเพิ่งใส่หมัดให้มาเลยเนี่ยนี่ นะครับผมก็เหลืออยู่260เพชรก็ขอแบบว่าถ้าบุญภาวนาขอให้บุญมีสักทีก็ ขอมีบุญสักทีไปไอ้เหี้ย ออกชุดได้ไหม ออกได้ไหม ขอเป็นชุดเถอะ ขอชุดได้ไหม โอ้โห เกลือตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปว่าไอชุดบาวันเดี๋ยวก็ดูอ่ะผมจะกดทีละ15เพชรจะมันหมดเลยแล้วกันนะครับไหนๆกูก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะ โอ้ย มึงลงตัวเนี้ยลงตัวเนี้ยลงได้ไหมคือขอลงตัวเนี้ยลงตรงชุดเนี้ยจบเลยเอาหัวบาบันสีอะไรก็ได้เฮ้ย แม่งล็อกไอ้เหี้ยแม่งล็อกไอ้ตัดคือเมื่อกี้จะหยุดแล้วแม่งมีแท็กหนึ่งไปต่ออีกแล้วล่ะแน่เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมอีก2 ครั้งสุดท้ายอีก2 ครั้งสุดท้ายก็ดู เอ้ยไม่มาว่ะไม่มาว่ะกูว่าเตรียมสักประมาณสัก6-7 สัก 6,000 เพชรอะน่าจะได้อยู่นะผมก็คือการันตีเลยประมาณสัก 6-7 พันเพชรอะอาจจะมีนะครับผมใครที่ดวงดีก็ 2-3 พันอาจจะได้ละนะครับแพงจัดเลยเฮียกลับมาอย่างเงี้ยผมมองว่าตู้ EVO ยังจะคุ้มกว่าอีกถ้ามันกลับมาแล้วผมก็สำหรับใครที่อยากได้ไอดีนี้ก็ลองคอมเมนต์กันบอกไว้ได้ว่าอยากให้ผมเนี่ยจัดแจกแบบไหนให้มันเหมาะอยากให้ผมแจกแบบไหนไอดีเนี้ยคอมเมนต์กันไว้ได้นะผมจะเอามาแจกในคลิปต่อไปก็คือเดี๋ยวก็จะมาบอกกติกาจะเลือกมาหนึ่งกติกาที่ทุกคนแบบว่าคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามานะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยเดี๋ยวถ้ามีแบบว่าใครชอบคลิปนี้บ่อยๆหรือว่าชอบแบบอย่างนี้บ่อยๆเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย มันจะมีคนแบบว่าเอารหัสมาให้ผมเอามาแจกอีกบอกเลยว่าเป็นพวกหมวก F ไม่ก็ซีซั่น1ไม่อาจจะเป็นข้ามทองก็ได้ว่าผมรอติดตามได้เลยนะจ๊ะ